สวัสดีนะนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมยังช่อง Bangdee Fishing นะครับผมนะครับ ช่องแห่งความสุขของคนรักการตกปลานะครับผมช่องแห่งมิตรภาพและการแบ่งปันนะครับผม มีสูตรเหยื่ออะไรก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ มีหมายดีๆก็มาแชร์พิกัดนะครับ ส่งต่อกันไปนะครับผมนะครับ วันนี้ผมมีสูตรเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับผมมาแนะนำมาแบ่งปันให้กับ นานาพี่น้องนักตกปลาทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมซึ่งเป็นสูตรเหยื่อตกปลาหน้าดินที่ผมใช้ตกอยู่ในคลิปหลังๆนะครับ หลายคลิปเลยนะครับผม ได้ไปลองใช้ลองเทสมาหลายไม้แล้วนะครับผมปลาก็ค่อนข้างเข้าดีใช้ได้เลยนะครับผม เป็นสูตรเหยื่อที่ ไม่ต้องหมักนะครับผมนะครับจะไม่ต้องหมักก็ได้นะครับ หรือว่าจะหมักก็ได้นะครับผมนะครับถ้าไม่ต้องหมักก็เตรียมวัตถุดิบไปแล้วก็ไปผสมกับน้ำกะทิหรือน้ำผลไม้ที่หน้างานได้เลยนะครับผมแล้วผสมแล้วก็ใช้ตกได้เลยนะครับผมหรือว่าจะหมักเก็บไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับผมสักคืนสองคืนก็สามารถ เอาไปตกได้เหมือนกันนะครับผมนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเอาไปตกนะครับผมเวลาไปที่หมายนะครับไปที่หน้างานจะใช้ น้ำกะทิหรือน้ำผลไม้นะครับผมนะครับผสม กับเหยื่อนะครับผมแทนน้ำที่บ่อนะครับผมเพื่อที่จะทำให้เหยื่อมันมีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะครับ ก็วันนี้จะทำสูตรเหยื่อตกปลานะครับผมที่ผมใช้อยู่ให้นานาให้พี่น้องนักตกปลาได้รับชมกันนะครับผมครับ เผื่อพี่ๆนานาท่านใดสนใจก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมนะครับ ก็วัตถุดิบก็หาไม่ยากนะครับผมนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ หรือว่า น้ำกะทิน้ำผลไม้ก็ไปหาซื้อตามเซเว่นได้นะครับผมนะครับลงทุนไม่กี่บาทครับผมนะครับ ก็วันนี้จะมีวัตถุดิบนะครับส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันครับผม ครับก็วัตถุดิบก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะครับ อย่างแรกก็เป็น ขนมปังมะขวิดนะครับผมหนึ่งถุงนะครับผมนะครับขนมปังไผ่เขียวหนึ่งถุงนะครับผมนะครับแล้วก็รำละเอียดนะครับ สองถุงนะครับผมนะครับ น้ำผลไม้นะครับผมน้ำผลไม้หนึ่งกล่องนะครับผม แล้วก็น้ำกะทินะครับ กล่องเล็กนะครับผมน้ำกะทิกล่องเล็กนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผมนะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับสองฟองนะครับผมไข่ไก่นี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนะครับถ้าไปตกปลานิลทั่วไปนะครับผมไม่ต้องใส่ไข่ไก่ก็ได้นะครับผมเอาแค่น้ำผลไม้กับน้ำกะทิก็พอนะครับผมนะครับแต่ถ้าไปตก หมายที่มียี่สกด้วยครับก็เพิ่มไข่ไก่หรือไข่เป็ดเข้าไปนะครับผมนะครับจากสองฟองนะครับ แล้วก็จะมีกากมะพร้าวอบแห้งด้วยนะครับผมนะครับ ผมจะใส่แค่ครึ่งถุงนะครับผมนะครับ คือคือถ้าไปตกหน้างานเลยโดยที่มาไม่ไม่ได้หมักนะครับผมก็เตรียมนะครับผมไปแค่อ่า ขนมปังไผ่เขียวนะครับผมอ่าขนมปังมะขวิดแล้วก็รำหนึ่งถุงนะครับสามอย่างนี้นะครับผมอย่างละถุงนะครับถุงละยี่สิบบาทนะครับผมสามอย่างหกสิบบาทนะครับ แล้วก็เอาไปผสมกับ น้ำผลไม้ หรือน้ำกะทินะครับผมไปผสมอยู่หน้างานเลยนะครับผมแล้วก็ ผสมให้มันพอที่จะปั้นเป็นก้อนได้ก็ใช้ตกได้เลยนะครับผมนะครับ เน้นที่ใช้น้ำผลไม้หรือน้ำกะทินะครับ ใช้แทนน้ำที่บ่อนะครับผมเพื่อที่ว่าจะทำให้กลิ่นของเหยื่อมันหอมมากขึ้นนะครับผม ก็วันนี้จะมาหมักก่อนล่วงหน้านะครับผมวันนี้เป็นวันพุธนะครับผมเดี๋ยวก็จะไปออกหมายประมาณวันศุกร์นะครับผมวันศุกร์หรือวันเสาร์นะครับจะหมักไว้ประมาณ สองถึงสาม คืนนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเตรียมของกันเลยครับผม รำนี้จะใส่แค่ถุงเดียวก็ได้นะครับถ้าจะเน้นที่กลิ่นเหยื่อนะครับเน้นที่กลิ่นของอ่ามะขวิดกับไผ่เขียวนะครับผม ใส่แค่ถุงเดียวก็พอนะครับผม แต่ถ้าอยากให้เหยื่อมัน แตกตัวนะครับแตกตัวดีขึ้นครับเวลามันอยู่ ใต้น้ำครับมันมันฟุ้งมากขึ้นครับก็ใส่ลำไปสัก สองถุงนะครับผมแล้วก็ นะครับกากมะพร้าวนะครับกากมะพร้าวนี่ช่วยได้นะครับเรื่อง อ่ากลิ่นด้วยแหละนะครับผมแล้วก็จะทำให้ เหยื่ออ่ากากมะพร้าวมันจะฟุ้งออกมาบริเวณเหยื่อครับผมนะครับจะจะทำให้อ่าดึงดูดปลาได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวจะใส่ไปสักครึ่งถุง เป็นกากมะพร้าวอบแห้งนะครับ แล้วก็ ทีเด็ดเลยครับตัวนี้นะครับผมขนมปังมะขวิด เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา คลุกให้เข้ากันครับมานวดให้เข้ากัน ก็ประมาณนี้นะครับผมพอนวดให้มันเข้ากันแล้วก็ต่อไปก็จะใส่น้ำกะทิครับ น้ำกะทิกล่องเล็กนะครับผม แล้วก็ น้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้นี่ไม่ต้องใส่หมดนะครับผม ถ้าใส่หมด เหยื่ออ่ามันจะแฉะนะครับผม ใส่พอมีกลิ่นพอหอมๆนะครับ แล้วก็ ไข่ไก่นะครับ เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ ก็ค่อยๆนวดเข้าไปครับให้ น้ำกะทิน้ำผลไม้แล้วก็ไข่ไก่มัน มันเข้าไป ในเหยื่อทั้งหมดนะครับผม ให้มันคลุกไปให้หมดนะครับ ถ้ายังมีเหยื่อส่วนไหนที่ยังที่ยังไม่โดนน้ำผลไม้หรือน้ำกะทินะครับ ก็ใส่ น้ำ น้ำผลไม้เข้าไปเพิ่มได้นะครับผม ค่อยๆใส่เข้าไปครับ เพื่อให้เหยื่อมัน มันเปียกนะครับผม มันเปียกทุกทุกทุกส่วนนะครับผม ทุกมุม ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผม พอใช้ได้แหละนะครับ พยายามดูรอบๆด้านข้างด้วยนะครับว่า อ่า มันติดอยู่ตรงมุม ของอ่ากระมังที่เราเอามา อ่าผสมหรือเปล่าครับ พยายามเอาข้างๆขึ้นมาด้วยนะครับผมเพื่อให้มันโดนน้ำผลไม้น้ำกะทิให้หมดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม กลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ โอเคเป็นอันว่าเสร็จนะครับผม เรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้ถ้าอยู่ที่หมายก็สามารถ ใส่น้ำกะทิหรือน้ำผลไม้เพิ่มเพื่อให้มันปั้นเป็นก้อนได้แล้วก็ใช้ตกได้เลยนะครับตอนนี้ แต่วันนี้ผมมาหมักก่อนล่วงหน้านะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองสาม คืนนะครับ แล้วค่อยไปออกหมายนะครับ เดี๋ยวหน้างานผมก็จะไปผสม ไปใส่อ่าน้ำผลไม้กับน้ำกะทิเพิ่มนะครับผมใช้แทนน้ำที่อ่า ที่บ่อนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมาตักใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงเสร็จแล้วก็บีบนะครับ บีบให้อากาศมันออกนะครับ เสร็จแล้วก็หนังยางรัดไว้นะครับ ถ้ามีถุงใหญ่ก็ใส่ถุงใหญ่ได้เลยนะครับผม ผมไม่มีถุงใหญ่นะครับ เดี๋ยวใส่ถุงเล็กไปก่อน ก็ไปออกไม้ข้างหนึ่งผมใช้อยู่ประมาณนี้ครับผมนะครับ นั่งตกได้ทั้งวันนะครับ เดี๋ยวแบ่งใส่ถุงไว้ก่อน ช่วงนี้ก็เริ่มมีฝนมานะครับผม เริ่มมีฝนนะครับ แล้วก็น้ำในคลองก็เริ่มขึ้น ปลาก็เริ่ม พอมีไซส์มีตัวให้ได้ตกกันนะครับผม หลายจุดหลายไม้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราเก็บของแป๊บนึงครับเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ผมแบ่งไปสองส่วนนะครับ เดี๋ยวจะใช้ไปตกสองรอบนะครับผมนะครับ แต่ปกติผมไปตกนะครับผมผมจะปั้นเหยื่ออ่าค่อนข้างเล็กนะครับผมตามตะกร้อนะครับ ปั้นไม่ใหญ่มากนะครับผม บางทีเอาไปประมาณนี้บางทียังเหลือกลับบ้านนะครับผมนะครับ เหลือมาก็เอาใส่ถุงแล้วก็หนังยางรัดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับไม่เสียนะครับ เวลาไปออกหมายวันถัดไปก็เอาไปผสมกับเหยื่อใหม่ที่เราเอาไปได้นะครับผมนะครับ ก็เหยื่อที่หมักไว้วันนี้นะครับผมนะครับ เวลาไปออกหมายหน้างานนะครับผมก็จะผสมนะครับผมน้ำกะทิหรือน้ำผลไม้นะครับ แทนน้ำที่บ่อนะครับ ไม่ไม่ต้องใช้น้ำที่บ่อนะครับผมหรือจะใช้น้ำที่บ่อก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ใช้น้ำกะทิหรือน้ำผลไม้แทนนะครับเหยื่อจะได้หอมมากขึ้นนะครับผมนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับนะนะนะครับผมตามคำเรียกร้องนะครับที่มีสอบถามเข้ามาว่าอ่าผมใช้สูตรเหยื่ออะไรตกปลานะครับผมก็วันนี้มาทำให้ดูแล้วนะครับผมนะครับ ก็ ท้ายนี้นะครับก็ฝากนะนะนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผมนะครับ คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้ามีสูตรเหยื่ออะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมาทำแล้วก็ลงให้นะนะให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมอีกนะครับผมนะครับ วันไหนที่ได้ไปออกหมายที่ไหนก็จะไม่ลืมนะครับถ้าเจอหมายดีๆหมายเด็ดยังไงก็เดี๋ยวจะแชร์พิกัดเก็บไว้ให้ในคลิปเหมือนเดิมนะครับผมนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะนะพี่น้องนักตกปลาทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมนะครับสวัสดีครับ